For those of us who are always in search of an idol, the one who we can trust and rely on, why not search inside ourselves and be the one we are always looking up to ourselves? By standing up and being the one that others can rely on, whether a good friend who gives good advice or be the ones who particularly train ourselves harder to be better in something and can help others in ways that we never thought we could, but we should anyway. สำหรับพวกเราหลายคนที่คอยตามหาไอดอลประจำใจ ที่หมายถึงใครบางคนที่เราไว้ใจและให้ความรู้สึกว่าพึ่งพาได้ ทำไมเราไม่ลองค้นหาไอดอลภายในตัวเรา แล้วทำตัวเราให้เป็นใครคนนั้นที่เรามองหาอยู่ด้วยตัวเอง โดยการผลักดันตัวเองให้เป็นผู้ที่ใครๆก็พึ่งพาได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีที่คอยให้คำแนะนำที่เข้าท่า หรือว่าเป็นคนที่ฝึกฝนตนเองเป็นพิเศษจนกลายเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วออกไปช่วยเหลือใครคนอื่น ในแบบที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้ แต่เรารู้สึกว่าเราควรทำ